อยากเห็นแนวใหม่ว่ะ เห็นไหมคันนี้ไหม เนี่ยโอเพ่นเนี่ยทุกคนรู้สึกอยากทำใหม่ว่ะทุกคนเดี๋ยววันนี้พามาดูโอเพ่นหน่อยนี่เลย หลังจากที่เราไม่ได้ขับห่างหายไปนาน เอ็งเข้าไปดูหน่อยเป็นไงบ้างโอเพ่น เอ๊ะใช่คันนี้ไหม
ใช่
ใช่นะทุกคนผมรู้สึกว่าอยากจะทำมันใหม่หน่อยทุกคนนะก็เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะถ่ายเก็บไว้ให้ทุกคนนะว่าตอนนี้สภาพเป็นอย่างนี้เดี๋ยวออกมาให้ดูเดี๋ยววันนี้ผมมารีวิวตัวนี้ก่อนมานี่ เอ็งเห็นอันนี้อะไรไหม
ชุบ
โช้คใช่แล้วทุกคนอันนี้เป็นโช้ค เห็นไหมทุกคนก็น่าจะเห็นนะ YSS ของแท้นะทุกคนนะไม่ได้ขายนะแค่บอกเฉยๆซึ่งถอดออกจากใส่จาก125เนี่ยมันดู125นี่เลยทุกคนซึ่งผมถอดแต่ก่อนใส่ไปโช้คตัวนี้ไงแต่ว่าตอนนี้ผมไม่ได้ใส่แล้วแต่ว่าตอนนี้ผมใส่โช้คอะไรมาดู เข้ามาดูใกล้โช้คอะไรวะเห็นไหม มันจะมีชื่ออยู่ตรงนี้นะทุกคนแกสซี่ เฮ้ยทุกคนโช้คแกสซี่นะทุกคนซึ่งจริงๆโช้คตัวนี้ เป็นโช้ค แบบใช้ในรถแข่งเลยทุกคนนะแต่ว่าผมเอามาใส่รถแว้นของผมไงนะทุกคนถ้าใครได้ดูคลิปก่อนหน้านี้ก็จะรู้ว่าทรงเป็นยังไงแล้วเองหันไปดูรถพี่ไกลๆหน่อย นี่เลย โคตรเอาอ่ะทุกคนนะมาเดี๋ยววันนี้มาเข้าเรื่องตัวนี้ดีกว่าก็คือหลักๆคลิปนี้เราก็จะ มา เปลี่ยนโฉมเจ้ารถคันนี้ใหม่นะทุกคนนี่โอเพ่นเองมาหันดูฝั่งนี้ ต้องดูฝั่งนี้เดี๋ยวออกมาให้ดูดีกว่า นี่เลยทุกคนอันนี้ก็เป็นทรงมันตอนนี้นะนี่ให้เข้ามาดูนี่ทรงโอเพ่นตอนนี้นะทุกคนนะเดี๋ยวเร็วๆนี้ผมก็จะเปลี่ยนโฉมใหม่นะทุกคนก็จำโฉมนี้ไว้แล้วก็เดี๋ยวผมจะวาร์ปไปวันที่ผมเริ่มทำเลยดีกว่าวันนี้วันที่เท่าไหร่ จำได้ไหมจำได้ไหม
สี่วันที่สี่
วันที่4เหรอทุกคนวันนี้วันที่4นะก็เดี๋ยวเราวาร์ปไปตอนที่มันเปลี่ยนโฉมเลยดีกว่าว่าผมอยากจะเปลี่ยนโฉมใหม่ไงนี่เลยโอเพ่น บอกเลยโฉมมันจะเท่แค่ไหนทุกคนก็รอติดตามดูแล้วกันไป let's go แล้วเจอกัน โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ผมได้ถอดอะไหล่ออกหมดแล้วเองมาดูนี่เลยทุกคนอันนี้เป็นอะไหล่น้องมะนาวนะเห็นไหม อะไหล่น้องมะนาวอยู่ในกล่องนี้เฮ้ย ไม่ใช่น้องมะนาวน้องโอเพ่นจำชื่อผิดนะทุกคนนี่เลยอันนี้ก็เป็นโช้คหน้าคู่ที่ทุกคนแบบ ยังไงอะสงสัยนะว่ามันเป็นยังไงนะทุกคนนี่ก็เป็นโช้คหน้าคู่กันนั่นเองนะทุกคนอันนี้ก็เป็นอาร์มหลังนะนี่เลยนี่อันนี้ก็เป็นเครื่องมาดูอุปกรณ์ด้านในมันนี่เลยเป็นอุปกรณ์ของน้องโอเพ่นหมดเลยนะทุกคนนะอันนี้ก็ เป็นสีรองพื้นนะทุกคนนะที่เราจะรองพื้นใหม่นะทุกคนนี่เองมาดูล้อ นี่อันนี้ก็เป็นล้อนะทุกคนนะ นี่เลยเป็นล้ออินโดนะทุกคนเรียกง่ายเดี๋ยวพาไปดูโครงกันว่าตอนนี้ถึงไหนแล้วทุกคนไป นี่เลยทุกคน ตอนนี้โครงก็ผมได้ลอกสีออกใหม่หมดแล้วนะ เห็นไหม คือแบบลอกสีเลยทุกคน ลงทุนออกสี ลงทุนแบบลอกสีเลยนะ ปกติเวลาจะทำสีใช่ไหมนี่เองมาดูพวกคันเนี้ย เวลาจะทำสีนี่ก็พ่นทับไปเลยไง แต่ว่าอันนี้คือผมลอกสีออกเลย เดี๋ยวเก็บงานเนียนๆเลยทุกคนนะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเป็นสีอะไร แล้วก็จะเป็นโฉมใหม่นะทุกคน ไม่ใช่โฉมเดิมนะ เราไปดูกัน let's go กี่วันแล้ววะ หลังจากวันนั้น 2-3 วันแล้วทุกคนไม่เสร็จสักที ไปไป
โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็อยู่ที่ร้านของเก่ากันนี่เลยทุกคนนี่เลยเศษจักรยานโคตรเยอะ แล้วก็เราก็ได้ล้อมาทุกคนนะ1คู่นะทุกคนลองเดาราคามาดูว่าล้อคู่นี้ราคากี่บาท Let's go.
โอเคทุกคนนี่เลย ตอนนี้โอเพนเรามาดูคืบหน้าหน่อยว่าเป็นยังไงทุกคนดูโครงดูโครงเองมาดูโครง นี่เลยทุกคนหลังจากเมื่อวานนะที่ผมได้ไปซื้อล้อนี่เลย ได้ไปซื้อล้อมาจากร้านของเก่านะทุกคนนะ ผมยังไม่บอกราคาว่าผมเนี่ย ทุกคนเดามาดูว่า2ล้อเนี่ย มันกี่บาท ผมไปซื้อมาจากร้านของเก่าเมื่อวานเนี่ยเมื่อวานไปซื้อมานะทุกคน ได้มากี่บาทวะบอกคนดูไป
60
เท่าไหร่นะ
60
60ทุกคนดูสภาพ60เนี่ย60 บาทแถมยาง ยังดูดีๆอยู่เลยเนี่ยเห็นไหม ยางยังดูดีอยู่เลยทุกคนนะก็เดี๋ยววันนี้เรามาอัปเดตกันว่า Open เราจะทำเป็นแบบไหนนะทุกคนเพราะว่าผมจะทำทรง Open ใหม่ไงเพราะว่าแต่ก่อนมันใส่ล้อตัวนู้นเนี่ยมันเป็นล้ออินโดนะทุกคนนะถ้าเรียกง่ายๆนะเพราะว่าตอนนี้ผมจะไม่ใส่แล้วจะเปลี่ยนล้อเป็นล้อทรงวิบากได้เห็นไหมแถมยางด้วยเราก็ใส่ยางนี้พอดีเนาะ
พี่แร่อะไรขาวๆเนี่ย
อะไร
อะไรขาวๆ
อะไรเนี่ยเฮ้ย อะไรวะ อะไรนี่ อะไรขาวๆมันคืออะไร
ไม่รู้ไม่รู้
ก็เองเป็นคนเอามาไม่ใช่ป่ะ
อะไร
มันคืออะไรล่ะ
ไม่รู้
ก็แฟบไง <laughs> ถ้าถามว่าเอาแฟบมันทำอะไรอ่ะเนาะนี่เลยทุกคนเอามาล้างโครงนะเพราะว่าโครงผมเพิ่งลอกสีออกแล้วทีนี้มันต้องล้างด้วยน้ำแฟบมันถึงจะ สะอาดนะทุกคนนะอันนี้ความเข้าใจผมนะผมไม่รู้ว่าเขาทำยังไงนะทุกคนมาเดี๋ยววันนี้มาพามาอัปเดตประมาณนี้ก่อนทุกคนแต่ว่าอีกเรื่องหนึ่งเองยังจำคันนั้นได้ไหม
ข้างใน
คันที่เองเคยไปซื้อมาจากร้านของเก่าอะ
จำได้
รถอะไร
ไฟฟ้า
รถไฟฟ้าคันเล็กใช่ไหม
ใช่
นั่นแหละทุกคนมีหลายคนบอกว่าเอ้ยพี่รถไฟฟ้าคันเล็กพี่ทำยังพี่ได้ทำไหมหรือว่าไม่ทำเดี๋ยวผมพาไปดูไฟฟ้าคันเล็กก่อนว่าตอนนี้ไปถึงไหนแล้วมาจะพาไปดูทุกคนเห็นไหมเองเห็นไหมว่ามันอยู่ตรงไหน
ไม่เห็น
นั่นแหละทุกคนไม่เห็นหรอกเพราะว่ามันจอดอยู่ตรงนี้นี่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  จอดอยู่นี่ ก็มาเดี๋ยวออกมาให้ดูกัน ก็คือตอนนี้ไฟฟ้า ยังไม่ทำใช่ไหม
ใช่
ใช่ทุกคนเพราะว่าผมยังไม่ทำนะเพราะว่า หนึ่งแหละเพราะว่ารถคันนี้มันไม่มีอะไรเลยมันไม่มีกล่องมันไม่มีอุปกรณ์อะไรเลย แล้วก็ทีนี้ผมก็เลยยังไม่ทำเพราะว่าผมเห็นหลายคนแบบเอ้ยพี่อยากเห็นคันนี้ไงว่าตอนไหนจะทำ เพราะว่าตอนนี้ผมก็ยังไม่ทำทุกคนเพราะว่ามันผมมาคิดดูแล้วมันน่าจะใช้งบหมดค่อนข้างที่จะเยอะนะทุกคนเดี๋ยวว่าถ้าผมมีงบเท่าไหร่เดี๋ยวผมจัดคันนี้แน่นอนเพราะว่าตอนนี้รถผมมันก็เยอะแล้วไงผมไม่รู้ว่าจะทำแล้วก็ไม่รู้จะขับคันไหนไงตอนนี้ก็มีเยอะเห็นไหมพวกติดเครื่องก็มีด้วยไหมทุกคนนั่นแหละนะโอเคสำหรับรถคันนี้ก็เอาไว้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวพาไปดูโอเพนดีกว่าทุกคน มาทุกคนเดี๋ยวผมพามาดูโอเพนดีกว่าว่าเราจะทำเป็นแบบไหนนะนี่เลยเดี๋ยวให้ดูโครงก่อนนะทุกคนอาจจะได้คุ้นเคยกับโครงมันแล้วนะโครงมันก็มีอะไรเลยเห็นไหมผมลอกสีออกจนแบบ เห็นยังเหล็กนะเห็นยังสนิมอะทุกคนนะแบบ นี่คือสภาพเหล็กแท้ๆเลยทุกคนอันนี้เป็นเหล็กกาวไนท์นะทุกคนนะไม่ใช่เหล็กดำนะเหล็กกาวไนท์มันจะดีอย่างหนึ่งผมเคยบอกแล้วนะมันจะไม่ขึ้นสนิมแต่ว่าอันนี้ขึ้นไหม
ไม่
ไม่ขึ้นนะทุกคนอันนี้คือเป็นรอย ดำๆรอยแบบเวลาเราเจียไงมันจะไปถึงเนื้อเหล็กด้านในนะทุกคนนะนั่นแหละเอาทุกคนก็ลองเม้นมาดูว่า ผมจะทำเป็นสีอะไรนะทุกคนนะก็ลองเม้นมาดูแล้วกัน นะทุกคนว่าจะทำเป็นสีอะไรแล้วก็ช่วง โช้คตัวนี้เกี่ยวกับรถโอเพ่นไหม เกี่ยวไหม
ไม่รู้
ไม่เกี่ยว <laughs> พี่จะใช้ยังไงเนี่ยมันโอเพ่นมันโช้คเดียวนะทุกคนนะอันนี้ถ้าใส่ไฟน่าจะเท่ดีว่ะเป็นโช้ค YSS ของแท้เลยทุกคนนะของแท้เลยอันนี้ YSS ของแท้เวอร์ชันแรกเลยทุกคนนะรุ่นแรกเลยเห็นไหมมันจะมีรหัสทุกคนนี่รหัสนะ เห็นไหมเห็นรหัสไหมรหัสโช้คนะทุกคนนะอันนี้ของแท้เลยนะเฮ้ยยังมีเสียงน้ำมันด้วย ได้ยินไหม เฮ้ยได้ยินไหม
ได้ยิน
นี่ของแท้นะมันจะมีเสียงน้ำมันด้วยถ้าเป็นของปลอมมันจะไม่มีนะทุกคนนะนั่นแหละก็ประมาณนี้แล้วก็ส่วนล้อเดี๋ยวทุกคนก็เห็นนั่นแหละล้อตัวนี้ล้ออินโดผมจะไม่ใส่ล้อนี้ละเราจะเปลี่ยนทรงเป็นแนวแว้นละทุกคนผมก็เลยไปซื้อล้อที่เราไปล้างห้องเก่าเมื่อวานนั่นแหละก็ไปเอาล้อนี้มาทุกคนสภาพล้อไม่อยากจะพูดเลยทุกคน ได้มาราคา60 บาทถือว่าค่อนข้างคุ้มอยู่นะทุกคนนะสภาพล้อคือขึ้นสนิมแล้วแล้วผมต้องมากัดสนิมออกด้วยนะอันนี้ล้อหน้าไม่เท่าไหร่ล้อหลังอ่ะ เป็นเยอะกว่าล้อหน้าอีกทุกคนนะทุกคนก็ลองเม้นมาดูว่าผมจะทำเป็นสีอะไรนะทุกคนนะเพราะว่าเราจัดทรงใหม่ไงอันนี้ก็เป็น อุปกรณ์นะทุกคนอันนี้ก็เป็นสีรองพื้นนะนั่นแหละทุกคนอันนี้ก็เป็นอะไรน้องโอเพนเลยนะทุกคน นะก็คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันเพราะว่าผมก็พามาอัปเดต ว่าตอนนี้ เราจะทำถึงไหนแล้วนะคือหลักๆผมอยากมาพูดเรื่องไอ้รถไฟฟ้าที่เองซื้อมาด้วยใช่ไหม
ใช่
นั่นแหละเพราะว่า ผมก็ยังไม่มีงบทำไงทุกคนมันน่าจะใช้งบค่อนข้างเยอะนะทุกคนผมไม่รู้ว่ามอเตอร์มันเสียหรือเปล่านะทุกคนก็ต้องมารอดูอีกทีว่าคันนั้นจะเสร็จเมื่อไหร่นะทุกคนแต่ผมคิดว่าน่าจะเร็วๆนี้แหละนะทุกคนนะเดี๋ยวจะพยายามแบบ ดูราคาพวกอุปกรณ์รถคันนั้นก่อนมันจะแพงหรือเปล่านะทุกคนนะแต่ถ้าเป็นพวกรถไฟฟ้าที่ผมทำอยู่ตอนนี้ก็คือมีคันเหลืองแล้วก็คันเขียวใช่ไหมผมก็พอรู้ราคามันนะทุกคนถ้าซื้อใหม่ทั้งคันมันก็หลายพันอยู่นะทุกคนนะก็ประมาณนี้แล้วกันทุกคนคลิปนี้ แล้วก็เม้นสีกันเข้ามาด้วยว่าผมจะทำเป็นสีอะไรนะทุกคนนะ ไปยัง
ไป
ไปไหน
ไม่รู้
ฮะ
ไม่รู้
เอ้า <laughs> ไม่รู้ไปไหนดีวะทุกคนพาไปดูอะไรดี คลิปนี้เราก็อาจจะแบบชิวๆนะทุกคนนะเอ้ย ก็ประมาณนี้แล้วกันทุกคนคลิปนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ติดตามสั่นกระดิ่งกันด้วยทุกคน ก็พามาอัปเดตแค่นี้แหละแล้วไว้ไปเจอกันตอนที่โครงตัวนี้เสร็จเลยดีกว่าทุกคนผมไม่รู้ว่ามันจะเสร็จตอนไหนเพราะว่าตอนนี้ผมก็ค่อยๆซื้ออะไหล่มาที่ยังไม่มีไงเพราะว่าผมจะทำเป็นโฉมใหม่ไงทุกคนนะก็นั่นแหละค่อยรอติดตามดูแล้วกันเดี๋ยวให้ดูสเตอร์หลังก่อนทุกคนนี่คือสเตอร์หลัง เห็นไหมน่าจะไม่เห็นว่ะทุกคนเดี๋ยวออกมาให้ดู นี่เพราะว่ามันต้องเปลี่ยนสเตอร์ใหม่ทุกคนอันนี้เป็นสเตอร์นี่เอ็มมาเทียบดูสเตอร์แตกต่างกันไหม เฮ้ยมันจะใช้ได้ไหมเนี่ย มันแตกต่างกันมากเลยทุกคนเล็กกับใหญ่นะทุกคนอันนี้เบอร์44ฟันนะทุกคนตามจริงไม่ได้ใช้นะ นั่นแหละทุกคนแต่ซื้อมางั้นแหละทุกคนเผื่อได้ใช้ไงนั่นแหละทุกคนเอาว่าคลิปนี้ก็ ฝากทุกคนเม้นเรื่องสีด้วยว่าเราจะยังไงดีนะทุกคนไปละคลิปนี้ก็มีอะไรมากทุกคนทำอัปเดตรถโอเพ่นว่า เราจะทำเป็นโฉมอะไรทุกคนก็ฝากเม้นด้วยนะนี่เลยโครงโอเพ่น โคตรเท่บอกเลยเท่ไม่เหมือนใคร นะทุกคนไปด้วยฝากด้วยนะกันทุกคนบ๊ายบายฝากกดไลค์ด้วยไปละ